สรยุทธสุทัศนจินดา เผยสาเหตุ รายกากระรมกรข่าวคุยนอกจอ ปลิวหายไปต่อหน้าต่อตาคนดู หลังแฟนข่าวหลานคนคาใจ ทำเอาแฟนข่าวหลายคนพากันสงสัยจากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 66 ขณะที่สรยุทธสุทัศนจินดา และไบรท์พิชยทันกำลังพูดคุยข่าวในรายการกรรมกรข่าว คุยนอกจอโดยช่วงท้ายคลิปกำลังนำเสนอข่าวเกี่ยวกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่อยู่ดีๆ คลิปก็ถูกตัดไปคนดูต่างก็พูดกันว่ารายการปลิวแล้ว บางคนก็สงสัยว่าทีมงานเตะปลั๊กหรือเปล่า ล่าสุดวันนี้ วันที่ 25 พฤษภาคม 66 ช่วงต้นของรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ แฟนรายการต่างก็พากันถามถึงสาเหตุที่รายการปลิวเมื่อวานนี้ ทางสรยุทธจึงเผยว่า วันนี้ต้องคุยกันนอกจอเมื่อวานนี้ปลิวไปทีนึงแล้วนะ คนนึกว่าผมตึงแต่ไม่เกี่ยว แล้วสรยุทธก็ชี้ไปยังทีมงานแล้วถามว่า รู้หรือยังเป็นเพราะอะไร ทางด้านทีมงานก็ตอบกลับมา ซึ่งทางไบรท์ก็บอกว่า อ้าวเหรอคะ ทางด้านสรยุทธก็บอกว่า ฮ่า Imagine นะเหรอ ต้องร้องเองแล้วเดี๋ยวร้องกันสดๆเลยโดนปลิวใช่ไหม คือในเพลงนั้นเนี่ยถูกเอามาอ้างอิงใน fake news ว่าจัดระเบียบ One World Order แต่เพลงนี้พี่จำได้ มันเป็นเพลงเพื่อสันติภาพนะ ไม่มีประเทศโลกจะได้เกิดสันติภาพเอามาตีความอย่างเป็น fake อุ๊ยไม่เอากลับมา ซึ่งสาเหตุที่รายการปลิวก็เพราะว่าเมื่อวานมีการรายงานข่าวเรื่องท่าวางมือของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่คล้ายกับผู้นำประเทศอื่น พร้อมกับโยงสัญลักษณ์อิลลูมินาติ มุ่งหวังยึดครองโลกหวังจัดระเบียบโลกใหม่เรื่องนี้คือข่าวปลอม โดยในระหว่างการรายงานข่าวทางรายการก็เปิดเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอน ประกอบข่าวไปด้วย จนเป็นเหตุให้รายการปลิว ทั้งนี้สรยุทธเลยย้ำกับทีมงานว่า ถ้าเปิดเพลงประกอบต้องเปิดแบบเบาๆคลอคลอ แล้วเดี๋ยวตัวเองกับน้องไบรท์จะช่วยร้องเพื่อลดโอกาสรายการปลิวอีก